สวัสดีครับ มาพบกับบ้านชวกรไก่แจ้แล้วครับ มื้อนี้เฮาเบิ่งครับว่า ไอ้แม่ของชวกรไก่แจ้นี่เฮ็ดอิหยังอยู่ครับ เฮ็ดอิหยังอยู่ครับมื้อนี้ครับ
เล่นกับแมวไงไม่เห็นเหรอ เนี่ยแมว
เหรอแมวเหรอ โอ้
สวัสดีค่ะ
คือเป็นตาฮักแต่เนาะแมวน่ะ แต่ละแมวน่ะ
เอ้ย นี่ไงแม่มันไม่เห็นเหรอเนี่ยตัวบักใหญ่
ใส่เบิ่งดูนม
นี่ไง อ้วนตุบตับเลยเห็นไหม
แม่เขาคือเป็นตาฮักจัง
แม่นี้ใช่ไหม
แม่แมว
<laughs>
แมวครับแมวครับบ้านชวกรมีหมดครับ
นี่ น่ารักน่ารัก
เห็ดก็มีแมวก็มี เบิ่งครับแมวสองตัวครับ งามบ่ครับ พรไปทางไหนบุ หาเรียนอยู่ครับ
พ่อมันจะเป็นตัวสีขาวนะ แต่ว่าลูกนี่ได้แม่หมดเลยทุกตัว
บ่ครับลูกได้พออยู่ตัวหนึ่งครับนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้จะลายคือพอมันครับลายมันจะคือพอมันลายทั้งข้างครับ
สีขาวเนี่ยนะ
ลายทั้งข้างแม่น
ขาวๆแน่นอน เพราะว่าพ่อมันสีขาวล้วนหมดตัวเลย
พันธุ์อิหยังไงเนี่ย เขาจะเอิ้นพันธุ์หยัง
พ่อมันเป็น
เจ้าก็ย่างเนาะมันก็ดับ
พ่อเป็นเปอร์เซีย ส่วนแม่น่าจะเป็นสกอตติช
เหรอ
โอ้ยอันนี้
ตัวผู้กับตัวแม่ครับสองตัวเนี้ย
อันนี้เหรอ
อาจจะเป็นตัวแม่
ตัวเมีย
ย่างเนาะ
ตัวนี้ ก็ตัวเมีย
ไปหาหมอมัน
ตัวเมียหมดเลย
ตัวแม่ทั้งคู่ มีคนสนใจนี่ปล่อยป่ะครับเนี่ย
บอละ
เป็นยังไง
บอแม่นเจ้าของเนาะ มาเล่นแมวข้าเจ้าซื้อ
ไม่ได้หรอก ผมเสียวตัว25,000ครับ น้อยๆนะครับตัวน้อยๆนะครับสองตัวตัวละ25,000ครับ ตัวละ25,000ครับตัวน้อยๆนะครับตัวละ25,000ครับ ซื้อตอนนี้25,000ครับ
แล้วถ้าซื้อตอนต่อไป
2,500ครับ
<laughs> กันรอตอนต่อไปดีกว่า
ตอนต่อไปครับ2,500ครับ เดี๋ยวผมว่าตอนไหนนะครับ เดี๋ยวแม่เบิ่งใหม่แน่แม่มันบ่เห็นบางคนท่านได้เห็นแม่มันแม่มันงามส่ำใด
นี่
แม่มันชื่อจั่งใดครับแม่ชื่อว่าจั่งใดเนี่ย แม่ชื่อว่าหยังครับ
แม่ชื่ออะไรนะ
ยูโรครับ
เออยูโร
พรชื่อหยัง
แกนดั้ม
พรชื่อกันดั้ม
นี่ดูลาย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 
ปาดที่ดู เห็นในป่าเนี่ยเรียนหมดแล้วเนี่ย
หามันไม่ขึ้น
เอาครับส่ำนี้แหละครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับเล่นแมวครับบ่มีหยังเล่นฝนตกเล่นแมวครับ
ค่ะไม่มีเวียกค่ะ ไม่มีงานทำ
ครับผม เอากัน
วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ
กันฝากช่องทางติดต่อนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มันก็จะสิติดต่อซื้อไก่แจ้นี่หรือติดต่อซื้อไก่บ้านหรือติดต่อซื้อเห็ดหรือหยังเนี่ยติดต่อทางไหนครับ
ใต้คลิปเลยค่ะ ดูใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ